ยากระหอม <laughs> ออกยากระหอม ค่ะออกยากระหอมค่ะใช่ค่ะออกยากระหอม ออกยากระหอม กระโหกระโหมนั่นแหละเออออกยากระหอม อืม อืม ค่ะ จะให้เขารู้สี่รู้แปดได้ยังไงล่ะคะขนาดลุกมาตั้งสองร้อยเมตรแล้วยังบอกเลยว่าสองร้อยเมตรนั้นไม่ใช่ผืนแผ่นดินไทยแค่นี้ก็ติดคุกร้อยปีแล้วค่ะใช่ค่ะอืมนั่นล่ะค่ะโอเคทุกคนอะต่อไปค่ะทุกคน จัดโปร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 พร้อมยังทุกคนพร้อมยัง ออกยากระหอม <laughs> กระโหมไม่สนใจกระหัวอย่ามาล้อเลียนท่านนายกนะคะอย่ามาล้อเลียนนะคะอย่ามาล้อเลียนไปดูหน้างานหรือยังคะ ไปดูหน้างานหน้างานหรือยังไปดูหน้างานหรือยังคะ ไปดูหน้างานหรือยังคะ ค่ะ หน้างานที่จังหวัดชายแดนหน้าหน้างานที่จังหวัดชายแดนเขมรไม่หน้างานที่จังหวัดกาญจนบุรีชายแดนทางฝั่ง ประเทศพม่าน่ะ Excuse me sorry เออท่านนายกรัฐมนตรีลงทิศหรือเปล่าคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เขมรไม่ใช่พม่ามึงไปทางเขมรไม่ไปแต่มึงจะไปทางพม่าเพื่อ <laughs> มึงจะไปทางพม่าเพื่อเพื่ออะไรคะ มึงจะไปทางพม่าเพื่ออะไรคะ สิ่งหนึ่งนะคะขอความกรุณาเลยนะคะ ขอขอความกรุณาอย่าทำให้พนักท่านผู้นำประเทศตกใจนะคะขอความกรุณาอย่าทำให้ดิฉันตกใจเด็ดขาดอย่าอย่าทำให้ดิฉันตกใจเด็ดขาด เอ่อท่านตกใจเสียงอะไรล่ะคะเสียงระบุยใช่ไหมคะไม่ค่ะตกใจเสียงอะไรนะคะเสียงไอของนักข่าวค่ะเสียงไอของนักข่าวแล้วก็เสียงลมหายใจของนักข่าวตกใจง่ายค่ะฮึฮึฮึนับได้ตั้งห้าครั้งนะคะ <laughs> เออท่านคะว่าไงคะท่านตุ้งติ้งสดิ้งสีคะทำไมนะคะดรมัลลิกาเออท่านตุ้งติ้งสดิ้งสีคะถามหน่อยค่ะถามอะไรคะดรมัลลิกาขอถามว่ากรณีคาสิโนเนี่ยจะเดินหน้าหรือถอยหลังคะเดินหน้าค่ะกรณีคาสิโนไม่ถอยหลังค่ะกรณีคาสิโนผลักดันเข้าวาระที่สามในสภาผู้แทนราษฎรเรียบร้อยแล้วค่ะกรณีคาสิโนออกเป็นกฎหมายค่ะกรณีคาสิโนเราจะเกิดการลงทุนค่ะกรณีคาสิโนบ้านเราจะมีหวยบ่อนแล้วก็ซ่องค่ะเพื่อที่จะเทียบเท่าคาเมนะคะ เราจะมี Entertainment Complex ซึ่งมีกรณีคาสิโนอยู่ด้วยเพื่ออะไรนะคะท่านนายเพื่ออะไรนะคะท่านตุ้งติ้งสดิ้งสีคะเพื่อที่ประเทศเราจะได้ทัดเทียมทัดเทียมนานาอารยประเทศทัดเทียมประเทศเขมรนะคะ ทำไมเราจะต้องทัดเทียมประเทศเขมรเพราะว่าประเทศเขมรมีหวยมีบ่อนและมีซองค่ะ <laughs> มีครบเลยค่ะ ครบ Entertainment Complex ครบ Entertainment Complex ครบเลยหวยบ่อนซอง ขณะเดียวกันเนี่ยเขาล้ำมาแล้วสองร้อยเมตรนะคะตอนนี้ล่อนไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบ ขณะเดียวกันเตะตะกร้อกันก่อนนะคะเพราะเป็นเรื่องที่สันติเป็นเรื่องที่สันติ สันติพร้อมพัฒน์สันติดวงสว่างนั่นล่ะ ขณะเดียวกันตอนนี้ตอนนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณทหารไทยที่ไปผลักดันผู้ลุกลานออกไปขอบคุณขแม ที่ได้ถอยออกไปสักทีหนึ่งสันติแล้วก็เตะตะกร้อกันต่อ ขอบคุณมากๆนะคะอืมล่าสุดปรากฏว่าพนักท่านว่าว่าการกระทรวงไปออกยา ล่าสุดออกยากระหม <laughs> ล่าสุดออกยากระหมปรากฏว่าชื่นชมขแม ที่บอกว่าคุยกันรู้เรื่องถามก่อน ถามก่อน ใครเป็นคนคุย มึงต้องขอบคุณคุณคุย ขอบคนขอบคุณคนคุย คุณเนี่ยเป็นคนเคยคุยแต่คุยแล้วไม่รู้เรื่องปรากฏว่ารองแม่ทัพภาคที่สองขออนุญาตรัฐมนตรีรองแม่ทัพภาคที่สองขออนุญาตท่านผู้บัญชาการทหารบกออกไปคุยเองปรากฏพอคุยเสร็จออกไปภายในสามนาทีเลยจ้ะแถมยังกลบขี้ให้ด้วยกลบอะไรนะกลบคูที่กลบคูอะกลบคูคูเล็ตกลบคูเล็ตที่มันขุดอะกลบภายในสามนาทีอย่างรีบกดเร็วมากเลยอะอีตอนขุดแม่งค่อยๆขุดขุดมาขุดมาขุดมาจ้าอีตอนกลบแม่งกลบวันเดียวเสร็จเลยรีบออกไปภายในสามนาทีเลยจ้า เป็นยังไงล่ะกองทัพไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก เอออีตอนมึงขุดมึงขุดกี่เดือนก็ตามแต่จนกูแหละไปลาดตระเวนเจอมึงแต่วันที่ท่านรองแม่ทัพภาคนะไปเองนะพลพลโทนัทอะรองแม่ทัพภาคไปเองปรากฏว่ารีบกลดรีบกลบเลยค่ะ <laughs> รีบกลบหลุมขี้อย่าว่าแต่หลุมคูเลตเลยขนาดหลุมขี้มันยังกลบเลย <laughs> ทหารขแมรกลบแม้กระทั่งหลุมขี้ตัวเองมันบอกผมกลบให้หมดแล้วครับพี่ครับผมไปแล้วครับสวัสดีลาก่อยไปแล้วเรียบร้อย อย่าว่าแต่หลบหลุมโคลิตเลยหลุมคูเลตเลยหลุมคูเลต ขุดแม่งยาวตั้งประมาณเป็นกิโลขุดกลบแล้วเรียบร้อยกลบเร็วมาก แล้วก็ไปออกไปเร็วมากด้วยทำไมล่ะเพราะว่า เพราะว่า อยากจะให้กองทัพเลิกปิดเลิกปิดด่านตรงสระแก้วทำไมล่ะรายได้หาย รายได้ใครรายได้ฝั่งเขมรหาย รายได้บ้านหุนสิ้นหาย แล้วกูก็ไม่รู้ว่ารายได้รายได้บ้านหุนสิ้นหรือว่ารายได้เอ่อบ้านจันทร์ส่องผีด้วยนะก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคนะคะทุกคน ทหารเขาแก้ปัญหาเก่งอยู่แล้วเพราะทหารเขาเรียนมาแล้วทหารเขารบมาแล้วทหารเขารู้ว่าเขากุมอะไรไว้ความมั่นคงอ่ะเขากุมความลับไว้หมดแหละไม่ว่าจะเป็นความลับว่าเขารู้นี่ เขารู้นี่ว่าไอ้คนที่สั่งเขารู้นี่ว่าไอ้คนที่ ไอคนที่ล็อบบี้กันน่ะมันทำอะไรอยู่ แล้วเขารู้นี่ว่ามันมีคนสั่งทหารบุกเข้ามาประชิดตรงชายแดนน่ะเพราะว่าอะไร เพราะเขามั่นใจอ่ะอีพวกคแมมันมั่นใจ คิดว่าอีตุ้งติ้งสดิ้งสีเนี่ยให้พบไอไอตุ้งติ้งสดิ้งสีมันจะทำตามนโยบายพ่องให้ทหารเตะตะกร้อร่วมกันน่ะนึกออกไหมเออนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยทหารเขารู้นี่ จากนั้นปุ๊บเขาก็เลยไปนั่งนะพอออกอัยการศึกเสร็จปุ๊บบีบไข่แม่งเลยนั่นละค่ะ ก็รีบถอยไปในบัดดลเลย ถอยไม่เป็นถอยไม่เป็นท่าเลยค่ะค่ะก็ต้องถอยไม่เป็นท่าเลยค่ะ จัดไปค่ะ ส่วนกรณีที่รัฐมนตรีกลาโหมนะคะ ไม่ได้ขอบอกขอบคุณนะคะ ทหารแล้วก็อะไรต่างช่างช่างเขาค่ะ ดีแล้วค่ะ ดีแล้วค่ะ ดีแล้วที่เขาเนี่ยไปขอบคุณฮุนเซน ดีแล้วที่เขาไปขอบคุณคแมแต่ไม่ขอบคุณกองทัพไทยทำไมล่ะก็ประชาชนรู้เห็นเก่นรู้เห็นเป็นใจ รู้เห็นอยู่ ประชาชนก็เห็นอยู่ เมื่อประชาชนรู้เมื่อประชาชนเห็น ดีแล้วที่เขาไม่ทำตามที่ประชาชนต้องการ เข้าใจที่พูดนี่ไหมเออเรตติ้งเขาก็เลยเรตติ้งเขาจะได้ไม่ต้องเป็นอย่างนั้นไงเรตติ้งจะได้ตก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 ไป เขาก็เงื้อง่าง่าอย่างนั้นเลยไปถือสาอะไรมากเลย